สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS องคมนตรีติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดลำพูน ที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่ากล้วยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านป่าก่อหมู่ที่ 10 ตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบายให้คณะกรรมการติดตามเร่งรัดและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ราษฎรอย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่ากล้วยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านป่าก่อซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2557 ตามที่นายสุภาตาแก้วผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าก่อหมู่ที่ 10 ตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนขอพระราชทานความช่วยเหลือในการก่อสร้างโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยป่ากล้วยหมู่ที่ 10 และโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยกอลุงหมู่ที่ 3 ตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.สนองพระราชดำริโดยสนับสนุนงบประมาณในปี 2561 ให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและระบบส่งน้ำขนาดความจุที่ระดับเก็บกับ 300,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จเมื่อปี 2563 และจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์แก่ทุกครัวเรือนอันจะสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน ปัจจุบันโครงการสามารถส่งน้ำให้แก่พื้นที่รับประโยชน์ประมาณ 700 ไร่ ราษฎรจำนวน 225 ครัวเรือน ราษฎรรวม 780 คนได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร สามารถปลูกพืชเศรษฐกิจได้หลายชนิด เช่น ลำไย มะม่วง กล้วย ข้าว ทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากผลผลิตและรายได้ที่เพิ่มขึ้น มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกเกียรติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ประสบอุทกภัย จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นำรถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพาไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณบริเวณแยกกิโลเมตรที่ 18 ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อประกอบอาหารปรุงสดใหม่ มอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ซึ่งได้ประกอบอาหารวันละ 2 มื้อรวม 9,000 กล่อง และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจัดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิดพึ่งพาเพื่อก้าวต่อเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานในรูปแบบออนไลน์ทาง www.pueanpuengpha.com ระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 ธันวาคม 2564 และในรูปแบบ on ground ณ อาคาร 72 พรรษาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เขตจตุจักร ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา รายได้นำไปสมทบทุนมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 วันนี้เสนอตอนนฤบดินทรจินดามรดกแหล่งน้ำของแผ่นดิน
โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นหนึ่งในพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงให้ความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติด้วยทรงตระหนักถึงความยากลำบากของราษฎรที่ขาดแคลนน้ำในการดำรงชีวิตการเกษตรกรรมรวมทั้งความทุกข์ยากเดือดร้อนยามที่เกิดอุทกภัยซึ่งล้วนเป็นการบริหารจัดการน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งสิ้น หนึ่งใน 3,204 โครงการของการพัฒนาแหล่งน้ำคือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงหรือโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนดินแบบแบ่งโซนในพื้นที่อำเภอนาดีครอบคลุมถึงพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีที่เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้ว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี 2521 ด้วยลายพระหัตถ์ว่า โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงถ้าทำแล้วจะเกิดประโยชน์กับประชาชนนอกจากนี้ยังทรงกำหนดทำเลที่สร้างเขื่อนพร้อมทั้งพระราชทานชื่อซึ่งมีความหมายว่าอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หลังจากมีการศึกษาผลการดำเนินงานจนได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในเวลาต่อมาการก่อสร้างได้ปฏิบัติตามแผนป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัดได้รับคำชมจากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 38 ณ กรุงโดฮา รัฐกาตาร์ การดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จและสามารถเก็บกักน้ำได้ตั้งแต่ปลายปี 2559 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2560 ด้วยทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการที่มากด้วยคุณค่าซึ่งช่วยให้ราษฎรมีโอกาสเข้าถึงช่องทางสร้างอาชีพเพื่อการมีรายได้อย่างยั่งยืน
ก็ได้น้ำจุดนี้มาใช้เกี่ยวกับ ทำเกษตรทำสวนนะครับถ้าไม่มีน้ำตัวนี้เราก็ทำอะไรค่อนข้างจะลำบาก พอได้น้ำตัวนี้มาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับให้กับราษฎร มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องไปลำบากไม่ต้องลงทุนขุดสระ
ดูสภาพจากไอ้แต่ก่อนกับตอนนี้คือต่างกันเยอะ เรามีน้ำที่ทางกรมชลประทานมีคลองผ่านเข้ามาให้น้ำให้ชาวบ้านได้ใช้กัน
ปัจจุบัน โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา สร้างประโยชน์ให้ราษฎรในพื้นที่ได้มีแหล่งน้ำต้นทุนทำการเพาะปลูก ทั้งในฤดูฝน ฤดูแล้ง และเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี รวมถึงช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรี และลุ่มน้ำสาขาที่ประสบปัญหาทุกปี จึงนับว่าสามารถบริหารจัดการน้ำได้ในทุกมิติตั้งแต่การเก็บกักน้ำในช่วงหน้าฝน สามารถลดระดับน้ำท่วมในพื้นที่ และส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร ตลอดจนผลักดันน้ำเค็มที่เคยรุกล้ำลุ่มน้ำปราจีน และบางปะกง ช่วยลดความเสียหายต่อพื้นที่การเกษตร การผลิตน้ำประปาของจังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้ยังเป็นแนวกันชนตามธรรมชาติ หรือแนวป้องกันการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าไม้ ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน และอุทยานแห่งชาติปางสีดา ที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ
หลังจากที่อ่างเก็บน้ำของเราเนี่ยเก็บกักน้ำได้ตั้งแต่ ฤดูฝนปีพ.ศ. 2559 เป็นต้นมานะครับ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ก็บรรเทาลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์อุทกภัยในปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับ ทำให้ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เนี่ยไม่รุนแรงเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเช่นกันครับ
นอกจากการเอื้อประโยชน์ด้วยการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนแล้ว ทางโครงการได้จัดทำแปลงสาธิตการเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติใช้ มีราษฎรสนใจเข้ามาศึกษาดูงาน และนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง พื้นที่ของโครงการแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ จึงเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดที่มีผู้สนใจเดินทางไปท่องเที่ยวชมธรรมชาติ และศึกษาศาสตร์พระราชา สร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่อีกทางหนึ่ง
ความสำคัญของอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระราชทานให้กับพี่น้อง ชาวปราจีนบุรี ก็ได้มาศึกษาดูงานอยู่เสมอแล้วก็ได้มาเห็น ที่นี่ ซึ่งเรียกว่าเป็นแปลงสาธิต เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้ นำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึง เพื่อจะหาแนวทางที่จะถ่ายทอดให้กับนักเรียน แล้วก็ชุมชนรอบข้าง นั่นก็หมายความว่า ได้นำศาสตร์ที่พ่อพระราชทานไว้เนี่ยถอดแบบจากที่นี่ไปเนี่ยนะครับ ไปลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง
โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงถือเป็นมรดกล้ำค่าอันสำคัญที่พระราชทานไว้ เพื่อเอื้อประโยชน์สร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับพสกนิกร
สำนักพระราชวังขอเชิญประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตหรือสนามม้านางเลิ้งเดิมสำนักพระราชวังขอเชิญประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2564 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณบัณมิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ